มารดาบิดาทั้งสองท่านเรียกว่าเป็นพรหม เพราะประกอบด้วยพรหมวิหารสี่คือ 1. เมตตา มารดาบิดาย่อมมีความอ่อนอยากจะให้ทารกเจริญวัยมีความสุข ไม่คิดจะให้ทารกเสวยความการทุกข์กลางคืน เหมือนท้าวมหาพรหมมีความเมตตาต่อโลกโดยไม่จะคำแต่ชายหรือหญิง มารดาบิดาก็มีจิต กรุณาและ ลมและแดดที่ให้แผดเผาต้องกายา 3. ท่านทารกเจริญวัยใหญ่ ขึ้นมาจะปรารถนาสิ่งใดมารดาบิดาก็หาให้ด้วยน้ำใจเป็นมุทิตา ในเวลาบุตรวิ่งมาวิ่งไปเล่นได้ก็ดี ในเวลาบุตรตั้งอยู่ในวัย ก็ดีทั้งสองก็มีจิตใจอ่อนโยนบันเทิงเบิกบาน เพราะมองดูบุตรน้อยด้วยมุทิตาจิต 4. อุเบกขา ในการใดบุตรนั้น ทำการเลี้ยงพระ ภรรยา แยกครองเรือน ท่านทั้งสองก็เกิดความมัธยาศัยขึ้นว่าบัดนี้ลูกน้อยของเรา อาจช่วยจะเลี้ยงตนได้โดยธรรมดาตามลำพังของตน ในการนั้นท่านย่อมได้ วางเฉยมารดาบิดาทั้งสองท่านเรียกว่าเป็นบุรุษเทพเพราะท่านทั้งสองได้พิทักษ์รักษาทารกมาก่อน ไม่คำนึงถึงความผิดของบุตร ปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแก่บุตร มารดาบิดาทั้งสองท่านเรียก ว่าเป็นบูรพาอาจารย์ เพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์ของบุตร หากใครปราศจากครูบาอาจารย์ก็เข้าทำนองว่าศิษย์ไม่มีครู ศิษย์ไม่มีครูก็เหมือนงูไม่มีพิษ ฉะนั้น ท่านจึงเป็นครูคนแรกทั้งสอนบุตรด้วยวิธีห้าขอคือ 1. สร้างสรรค์ ได้แก่ บันดาลให้ลูกได้เกิดมา 2. สั่งสอน ได้แก่ บอกอุบายดำเนินชีวิตที่ดีให้ 3. สืบสาน ได้แก่ ติดตามพฤติกรรมความประพฤติของลูก 4. ส่งเสริม ได้แก่ สนับสนุนทุกอย่างในทางที่ดีไม่ขัดข้อง ถ้าสิ่งไหนเป็นความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าของลูก 5. ส่งเสียได้แก่ ส่งให้ศึกษาศิลปวิทยามีอาชีพมีอาในมีอนาคต เพราะอาศัยคุณธรรมทั้ง5ประการนี้ ลูกๆจึงมีโอกาสได้ส่องแสง มีความเจริญ รุ่งเรืองก้าวหน้า เทียบบ่าเทียบไหล่ เป็นที่ เชิดหน้าชูตาของพ่อแม่ และก็วงตระกูลสืบไป มา